ในสองวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนำเสนอนะครับ คำถามสำคัญที่อยากถามพวกเราเลยก็คือว่า ทำไมต้องนำเสนอให้ดีด้วย เออนะครับ ทำไมเราต้องสื่อสารนำเสนอให้ดีทำไมต้องมีพลัง นะครับ ลองเดาสิครับอันนี้ท่านก็นะช่วงเช้าเป็นช่วงที่ที่เรายังไม่คุ้นเคยกันนะครับแต่ลองเดาสิเอ๊ะทำไมต้องนำเสนอให้มันดีด้วยครับ
เพราะว่าอยากจะให้ ผู้ฟังหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเข้าใจชัดเจนถึงสิ่งที่เราจะจะบอกเขาหรือสื่อสารกับเขา
ครับดีมากครับคุณบังออนใช่ไหมฮะอ่านะครับ ช่วยให้เราสื่อสารได้ชัดเจนให้คนฟังเข้าใจเรานะครับ ดีครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ตั้งใจจะนำเสนอให้ดีถูกไหมฮะ แต่ว่าทำไมออกมาได้ไม่ค่อยดี เนาะ เคยเคยตั้งคำถามนี้ไหมครับก็หวังว่าตอนจบพรุ่งนี้คำถามนี้น่าจะได้รับคำตอบนะว่าทำไมพวกเราจิตอาสาเจตนาดีไปแบกกระเป๋าหนังสือเต็มเลยนะฮะแต่ตอนพูดจบบรรยายจบนะฮะเดินคนเดินออกจากห้องแล้วรู้สึก เสียเซลล์ใช่ไหมเสียกำลังใจเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับฉะนั้นทำไมต้องนำเสนอให้ดีเนี่ยตอนจบพรุ่งนี้เราน่าจะได้คำตอบนี้ไปนะครับ แต่ว่าก่อนจะเริ่มเนี่ยผมก็อุ่นเครื่องนิดนึงนะโดยนำคำพูดของคนที่ ประสบความสำเร็จทางภาคธุรกิจนะครับชื่อคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ เข้าใจว่าพวกเราอาจจะไม่คุ้นมีใครรู้จักคุณวอร์เรนไหมเคยได้ยินชื่อไหมครับอ่าโอเคนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็เป็นนักลงทุนในอเมริกาเป็นชาวอเมริกันรวยอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยนะครับ แต่ที่ดีกว่านั้นคือเธอบริจาคเงิน สี่ห้าหมื่นล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเข้ามูลนิธิทั้งหมดนะครับไม่เก็บไว้ให้ลูกหลานใช้นะ คุณวอร์เรนเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเนบราสกานะครับวันหนึ่งเธอก็ได้รับเชิญไปพูดให้ศิษย์รุ่นน้องฟังลูกน้องรุ่นน้องฟังนะครับ ระหว่างที่บรรยายจบเนี่ยก็มีคำถามจากนักศึกษาท่านถามบอกว่า คุณวอร์เรน นักศึกษาจบใหม่ๆเนี่ยควรจะเตรียมอะไรบ้าง นะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ตอบซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดคุยกันคือว่าเธอบอกว่าการนำเสนอเนี่ยสำคัญ นะครับมันจะอยู่กับเราไป ห้าสิบหกสิบ ปี ถ้าดีมันก็งอกเงยเป็นสินทรัพย์นะครับเป็นนักลงทุนก็อุปมาอุปไมยเรื่องเงิน ไม่ดีก็เป็นหนี้สินติดตัวเราไป นะครับ คราวนี้ผมก็เลยเพื่อให้เกิดบรรยากาศเนี่ยก็หยิบคลิปวิดีโอของคุณวอร์เรนมาให้พวกเราดูสั้นๆสักสองนาทีนะฮะ ถ้าฟังภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงก็ไม่ต้องกังวลใจโดยรวมก็คือว่ามีคำถามมีคำตอบเนื้อหาเป็นอย่างนี้แต่ให้เราเกิดบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับเช้าๆกินขนมปังหน่อยนะเดี๋ยวลองฟังดูซิว่า คำถามของนักศึกษากับคำตอบคุณวอร์เรนเป็นยังไงนะครับ
I'm Caitlin Pulcher. I'm an actuarial science major and I'm a junior. And you both have several managers working under you, so I was wondering what are some steps that a new entrant into the job market can take to accelerate their journey towards an upper level management position?
Yeah, well, one thing I will tell you that I didn't realize when I was getting out of school is how much the unusual person will jump out at you. I mean, you know, and, and it isn't because they got two hundred I Qs or anything like that. It's, it's really because of just how they behave, you know, what they bring, the energy they bring, the commitment they bring, the quality of how they do things, how they treat the people around them, all kinds of things. But you will jump out much more than you might anticipate. One of the things you would want to be sure to do, uh, is, whether you like it or not, get very comfortable, it may take a while, with public speaking, for example. I mean, that that's a, an asset that will last you fifty or sixty years, and it's a liability if you don't like doing it and are uncomfortable doing it, that also will last you fifty or sixty years, and it's a necessary skill.
นะครับถ้า สรุปง่ายๆคุณวอร์เรนก็บอกอย่างเงี้ยดีเป็นสินทรัพย์ไม่ดีเป็นหนี้สินนะคราวนี้ทำไมคุณวอร์เรนถึงพูดอย่างนี้พวกเราลองนึกภาพตามสิครับว่าเขาเป็นนักการเงินนักศึกษาเก่งเรื่องการเงินนะแต่ทำไมอยู่ๆคุณวอร์เรนแนะนำอย่างนี้ เดาสิครับเดา เดายังไงก็ไม่ถูกผมก็เดาไม่ถูกตอนนี้ก็ถือว่านั่งเทียนกันนะช่วงเช้าทำไมคุณวอร์เรนแนะนำอย่างนี้
คาดว่านะคะ
ครับ
คือเอ่อคุณวอลเลนบอกงี้ในลักษณะที่ว่า เขาเขานักศึกษาถามว่าจะไปเริ่มทำงานใหม่ มีอะไรที่ต้องเตรียมมั่งใช่ไหมคะ
ครับ
คุณวอลเลนคงอยากจะบอกให้ทราบว่า การที่คุณจะเตรียมเนี่ยคือการนำเสนอตัวเอง ต่อการที่จะไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าเรานำเสนอได้ดีเราอาจจะได้งานที่ดี
อืม
เราก็จะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นภายใน
ครับ
ห้าสิบ ปีนี้ แต่ถ้าคุณ present ตัวเองได้ไม่ดี คุณอาจจะเลือกงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร โอกาสก้าวหน้าของคุณก็จะน้อยลง
ครับ
อย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบค่ะ
ดีครับดีมากเลยนะก็ตอนนี้เรานั่งเทียนอยู่ฉะนั้นนะตอบอะไรมาดีหมดนะครับ ถามพวกเรานิดนึงแต่ทำไมผมฉายคลิปนี้พวกเราดู นะพวกเรามาเรียนวิชานี้ใช่ไหมนำเสนออย่างมีพลังแบบมืออาชีพทำไมอยู่ๆผมก็เอาเรื่องนี้มาให้พวกเราดูตอนเริ่มเลย
ก็คือว่า
ครับ
ถ้าตัวเองคิดนะคะ ก็คือคิดถึงคำของสุนทรภู่
ครับ
มีวิชาเหมือนมีทรัพย์เหมือนกับแสง
อืม
ก็คือว่าถ้าเราได้เรื่องนี้เนี่ย เราก็เหมือนกับมีทรัพย์สิน
ครับ
ทรัพย์สินทางปัญญาไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินทอง
อืม อ่านะครับ
ที่จะให้กับคนอื่น
สำหรับพวกเราในฐานะคนที่จะนั่งนั่งอยู่สองวันใช่ไหมครับทีนี้การทำอย่างนี้เนี่ยเป็นการจูงใจ ใช่ไหมครับเป็นการจูงใจพวกเราว่า ทำไมสองวันนี้ถึงต้องนั่งหลังขดหลังแข็งนะทำไมไม่โทรศัพท์ทำไมไม่กลับไปทำงานในช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยเวลาเราจะนำเสนอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องตอกย้ำเสมอคืออะไรคือประโยชน์ของคนฟัง นะที่มาจุดประกายตอนนี้เนี่ยเพราะอยากให้แต่ละท่านมีความรู้สึกว่าเดินออกจากห้องแล้วแหมมันมีสินทรัพย์เพิ่มพูนนะที่นำเสนอมาหลายครั้งมีหนี้สินรุงรังเลยนะเพราะว่านำเสนอไปแล้วคนเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยนะครับนั้นตัวคีย์หัวใจเลยสำหรับพวกเราในฐานะวิทยากรก็คือว่า ต้องการจูงใจผู้เรียนก่อนว่าแล้วเราก็จะกลับมาประโยคนี้ทั้งสองวันเลยนะครับเพื่อให้เรารู้สึกว่าที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเราเอง ดีขึ้น หรือจะ present ไม่ดีขึ้นนะครับเราเนี่ยเป็นคนเลือกดังนั้นคลิปนี้ก็มีเจตนาอยากจะให้พวกเรามีความรู้สึกจูงใจถึงแม้ว่าทุกคนจะจูงใจอยู่แล้วเพราะตั้งใจมาอ่านหนังสือตั้งหลายรอบนะครับแต่ธรรมชาติของคนเนี่ยเราต้องกระตุ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ คราวนี้ชีวิตจริงเป็นยังไงบ้าง เราบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้สำคัญนะครับอยู่กับเราไป ห้าสิบหกสิบ ปี ชีวิตจริง มีการสำรวจจาก ดี วี ดี เรื่องหนึ่งที่เขาสอนเรื่องวิชานี้นะครับ บริษัทนี้เขาก็ไปสำรวจลูกค้าเขาสามปีย้อนหลังโดยที่ส่งแบบสอบถามไปห้าสิบข้อว่าเวลาคุณดูการนำเสนอติ๊กสามในห้าสิบว่าบรรยากาศความรู้สึกได้อะไรบ้างนะครับ ผมก็รวบรวมมาสามข้อหลักๆนะครับที่จะมาแชร์พวกเราฟัง มีน่าเบื่อนะครับมีทรมานมีเพลิดเพลิน ให้พวกเราเดาอันไหนเยอะสุด
น่าเบื่อ
อ่านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าน่าเบื่อนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกทรมานนะครับ มีเพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นที่นั่งอยู่แล้วเนี่ยจบแล้วไม่ยอมลุกอ่ะ ขออีกอังกอร์นะเหมือนเหมือนดูคอนเสิร์ตนะฮะ แต่ชีวิตจริงเราจะเห็นว่าคนที่ดูแล้วเพลิดเพลินเนี่ยมีน้อยมากนะครับ เมื่อกี้วอร์เรนบอกสำคัญนะเรื่องนี้อยู่กับเราไป ห้าสิบหกสิบ ปีแต่คนส่วนใหญ่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันว่า ชีวิตจริงแล้วมันไม่ได้ดีอย่างนั้นเลยนะฉะนั้นถ้าพวกเรา present มาแล้วรู้สึกไม่ได้ดังใจก็ไม่ต้องเสียใจนะครับมีเพื่อนอยู่ จำนวนเยอะทีเดียวแต่สัญญาว่าจบสองวันนี้พวกเราจะอยู่ในกลุ่มเพลิดเพลินนะครับจะอยู่ยังไงเราดีไซน์หลักสูตรนี้ออกมาบอกว่าถ้าทำตามที่เราบอกไว้นะครับสี่วัตถุประสงค์หลักๆของวิชานี้คือหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรในแต่ละคนเนี่ยเราก็มีจุดแข็งไม่เหมือนกันนะครับสิ่งไหนที่เราทำดีอยู่แล้วเรารักษาไว้ไปเพิ่มคุณภาพตัวนั้น ที่สำคัญคือคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่าจุดอ่อนของตัวเองเป็นอย่างไรเวลานำเสนอนะครับนั้นเราก็จะบอกให้จุดอ่อนแต่ละท่านเป็นอย่างไรแล้วก็ควรจะปรับยังไง พอเข้าใจวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งเราก็จะสอนวิธีการเตรียมนำเสนออย่างมืออาชีพ สอนแม้กระทั่งเตรียมจัดห้องเตรียม checklist นะครับ ถ้าเมื่อเช้าสามท่านที่มาก็คงจะเห็นนะว่าเราก็ต้องมาเตรียมเรื่องห้อง แล้วก็ต้องมา rehearsal มาพูดมาซ้อมจนกระทั่งมี